ปีนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมพร้อมกับผมได้อีกปีหนึงนะครับได้ที่งาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ ที่ ICONSIAM นะครับผมซึ่งนอกจากคอนเสิร์ตแล้วก็โชว์อีกหลากหลายมากมายแล้วนะครับผมเรายังมีพลุพิเศษนะครับผมจัดที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับผมแล้วก็รับรองว่าอลังการกว่าทุกปีที่ผ่านมาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็นครบรอบ ห้า ปีของ ICONSIAM นะครับผมยังไงก็ต้องยินดีกับ ICONSIAM ด้วยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมสนุกส่งท้าย ปีนี้พร้อมกับผมแบมแบมด้วยนะครับผมเจอกันเร็วๆนี้นะครับ สวัสดีครับ
ประสบการณ์สุดพิเศษได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นที่หนึ่งด้วยการแสดงโดรนและแสงสีสุดตระการตาเหนือจินตนาการ บนผืนฟ้าเหนือลำน้ำเจ้าพระยา เป็นที่หนึ่งด้วยการแสดงจากศิลปินอันดับหนึ่งของไทย และเริ่มศักราชด้วยโชว์สุดพิเศษของศิลปินระดับโลก เป็นที่หนึ่งด้วยการแสดงพลุริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยาวที่สุดในประเทศไทย ร่วมส่งต่อความยิ่งใหญ่พร้อมกันกับ The Unrivaled Phenomenon of Siam มหาปรากฏการณ์เปิดศักราชใหม่แห่งสยามพลุสุดอลังการจาก Fireworks Artist จากประเทศญี่ปุ่นที่จะสร้างความประทับใจด้วยพลุกว่า ห้าหมื่น ดอก และเต็มอิ่มด้วยระยะเวลาการแสดงพลุที่ยาวนานยิ่งขึ้น เป็นที่หนึ่งด้วยการเฉลิมฉลองสุดอลังการตั้งแต่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่ยิ่งใหญ่งดงามที่สุดแห่งเดียวในประเทศ Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ เฉลิมฉลองยิ่งใหญ่ที่ธันวาคมนี้ River Park ICONSIAM
รบกวนมองกล้องตรงกลางนะคะ ขอบพระคุณค่ะ รบกวนมองกล้องทางด้านหลังนะคะ ขอความกรุณาทุกท่านมองกล้องวิดีโอทางด้านหลังนะคะ เดี๋ยวรบกวนขอกล้องทางด้านหน้านะคะ และนี่คือภาพแห่งความประทับใจจากความร่วมมือของทุกๆฝ่ายนะคะ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ศิลปิน ดาราทุกๆท่าน